เรื่องมันเริ่มในห้องเรียนครับ ครูแกริสันสั่งการบ้านชิ้นใหญ่ให้พวกเด็กๆ ไปทำรายงาน โดยมีหัวข้อคือ สัมภาษณ์ทหารผ่านศึกสงครามเวียดนาม พวกเด็กๆ แก๊งสี่สหายสแตน คายล์ คาร์ดแมน และเคนนี่ ก็คิดกันว่าจะไปสัมภาษณ์ใครดี สแตนเลยนึกขึ้นได้ว่าลุงจิมโบ้ที่เป็นลุงแท้ๆของสแตน กับเพื่อนซี้ขาเดียวของลุงที่ชื่อเน็ตเนี่ยเคยเป็นทหารผ่านศึกเวียดนามนี่หว่า และสองคนนี้ก็ไม่ใช่ทหารธรรมดาธรรมดานะครับ ปัจจุบันพวกเขาเป็นพิธีกรรายการทีวีท้องถิ่น ที่เรียกว่า Public Access คือเป็นช่องเคเบิลทีวีที่ใครก็ไปทำรายการออกอากาศได้ รายการของพวกเขาก็ดังพอตัวในเมือง South Park ชื่อรายการว่า Hunting and Killing ประมาณว่าล่าแหลกหรือยิงมันเลย ซึ่งก็สมชื่อคือเป็นรายการเกี่ยวกับการล่าสัตว์และใช้ปืนครับ เมื่อเด็กๆไปถึงสตูดิโอเพื่อสัมภาษณ์ ลุงจิมโบ้กับเน็ตก็จัดเต็ม เล่าเรื่องวีรกรรมสมัยสงครามเวียดนามแบบโม้แหลก พวกเขาวาดภาพสงครามซะสวยหรู บิดเบือนความจริงไปหมด ในภาษาอังกฤษเรียกว่า white wash คือฟอกขาวเรื่องราว หรือพูดง่ายๆก็คือ ตาลุงสองคนแกก็โม้ไปเรื่อย แกบอกว่าค่ายทหารอเมริกันเนี่ยอย่างกับสวนสนุก มีม้าหมุน มีเครื่องเล่นเพียบ แถมยังอ้างวีรกรรมสุดเวอร์ว่าพวกเขาแค่สองคนเนี่ยสามารถล้มกองทัพเวียดกงได้ทั้งกองทัพด้วยตัวคนเดียวด้วย เด็กๆก็ใสซื่อเชื่อสนิทใจเอาเรื่องนี้ไปเขียนรายงานส่งครูอย่างภาคภูมิใจ ผลลัพธ์นั่นแหละครับ ได้เกรด F ลบ ก็คือตกแบบไม่น่าให้อภัย ปกติแล้วแค่เกรด F นี่ก็ถือว่าสอบตกแล้ว แต่นี่ล่อไป F ลบซึ่งต่ำกว่า F ไปอีก แถมยังโดนกักบริเวณด้วย เหตุผลก็เพราะว่าครูแกริสันกับครูแม็กกี้ที่ครูปรึกษา ฟังแล้วก็รู้ทันทีว่านี่มันเรื่องแต่งชัดๆ ก็แน่นอน เพราะผู้ใหญ่อย่างพวกเขาไม่มีทางเชื่อเลยว่าเรื่องที่ลุงจิมโบ้เล่าให้เด็กๆฟังนั้นจะเป็นความจริง และเมื่อเด็กๆถึงความจริงว่าเรื่องที่สองลุงเล่านั้นมันโกหกทั้งเพเหล่าเด็กๆก็โกรธลุงจิมโบ้กับเน็ตมาก ที่โกหกพวกเราจนโดนทำโทษ ว่าแล้วเด็กๆก็วางแผนแก้แค้น พวกเขาสร้างเรื่องหลอกกลับบ้าง โดยการถ่ายวิดีโอปลอมๆของสัตว์ประหลาดในตำนาน ที่พวกเขาเพิ่งแต่งขึ้นมาสดๆร้อนๆ ชื่อว่ากบจ้องตาเม็กซิกันแห่งศรีลังกาใต้ ชื่อก็มั่วซั่วสุดๆ เม็กซิโกกับศรีลังกามันอยู่คนละทวีปเลยนะเว้ย พวกเขาอ้างว่ากบตัวนี้มีพลังอำนาจลึกลับ แค่จ้องตาก็อาจถึงตายได้ แล้วก็ส่งเทปวิดีโอนี้ไปให้ลุงจิมโบ้กับเน็ต ลุงจิมโบ้กับเน็ตดันเชื่อสนิทใจเฉยเลย ด้วยความที่เป็นคนหูเบาและชอบเรื่องตื่นเต้นเป็นทุนอยู่เดินอยู่แล้ว ทั้งคู่รีบเอาวิดีโอกบประหลาดนี้ไปออกอากาศในรายการ Hunting and Killing ของตัวเองทันที โดยประกาศว่าเป็นเรื่องจริง เป็นการค้นพบครั้งใหญ่ทำให้รายการของจิมโบ้กับเน็ตดังขึ้นมาอีกนิดหน่อย แต่ความดังนี้ดันไปส่งผลกระทบกับรายการคู่แข่งที่ฉายเวลาเดียวกัน นั่นคือรายการทอล์กโชว์ Jesus and Pals ซึ่งมีพระเยซูเป็นพิธีกรจริง ๆ ในโลกของ South Park พระเยซูมีตัวตนจริงและจัดรายการทีวี พอคนหันไปดูเรื่องกบ เรตติ้งรายการพระเยซูก็เลยตก พอเรตติ้งตก โปรดิวเซอร์ของรายการ Jesus and Paul ซึ่งเป็นตัวละครใหม่ในตอนนี้ก็อยู่ไม่สุขครับ เธอพยายามเปลี่ยนรูปแบบรายการใหม่หมด บังคับให้รายการต้องมีเนื้อหาที่แรงขึ้น เฉาโฉขึ้น และดราม่าขึ้นเพื่อดึงคนดู นึกภาพรายการทอล์กโชว์ที่ยุให้คนมาตบตีกันนะครับ ทั้งที่ตัวพระเยซูเองก็ไม่เห็นด้วยกับแนวทางนี้เลย ตัดภาพกลับมาที่ฝั่งลุงจิมโบ้กับเน็ต หลังจากออกอากาศเรื่องกบไปแล้ว พวกเขาก็อินจัดครับ ตัดสินใจเข้าป่าไปล่ากบจ้องตาตัวจริง โดยมีช่างภาพตามไปด้วย ซึ่งช่างภาพคนนี้ก็ดันเป็นทหารผ่านศึกเวียดนามเหมือนกัน และระหว่างเดินป่า เขาก็พูดคุยรำลึกความหลังกับจิมโบ้เรื่องเครื่องเล่นสวนสนุกในค่ายทหาร เอ๊ะ นี่มันเริ่มทำให้คนดูงงแล้วว่า หรือเรื่องที่ลุงจิมโบ้เล่าให้เด็กๆ ฟังอาจจะมีส่วนจริงอยู่บ้าง ไม่ได้โกหกทั้งหมด นี่คือมุกตลกร้ายของเรื่องครับ คือเรื่องที่ดูเหลือเชื่อที่สุดอาจจะมีมูลความจริงซ่อนอยู่ด้วย แต่เด็กๆ ไม่รู้เรื่องนั้นครับ พวกเขาก็สนุกกับการแก้แค้นต่อ โดยไปดักรอในป่าแล้วตั้งกบปลอม เป็นตุ๊กตาติดสปริงเตรียมไว้หลอกลุง พอจิมโบ้กับเน็ตมาถึงจุดนัดพบ และเมื่อเน็ตหันไปเห็นกบปลอมที่เด็กๆ เตรียมไว้ เขาก็ช็อกตาตั้ง เพราะความกลัวสุดขีดคงนึกว่ามันจะจ้องฆ่าเขาตามตำนาน เน็ตหมดสติไปเลยครับ กลายเป็นโคม่า อาการโคม่าต้องหามส่งโรงพยาบาล พอเห็นเน็ตอาการหนักขนาดนั้น พวกเด็กๆก็รู้สึกผิดครับ พวกเขาก็เลยสารภาพความจริงทั้งหมดกับลุงจิมโบ้ว่าเรื่องกบเป็นเรื่องที่พวกเขาแต่งขึ้นมาเพื่อแก้แค้น เรื่องชักจะบานปลาย และด้วยฝีมือของโปรดิวเซอร์รายการ Jesus and Pals ที่กำลังหิวกระหายเรตติ้ง เธอเลยจับเอาทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับดราม่านี้ ทั้งลุงจิมโบ้ พวกเด็กๆนำโดยสแตน และแม้กระทั่งเน็ตที่ยังนอนโคม่าอยู่บนเตียง มาออกรายการพร้อมกันหมดเลย โปรดิวเซอร์คนนั้นวางแผนปั่นกระแสโดยที่พระเยซู พิธีกรไม่รู้เรื่องเลย เธอแอบไปเตี๊ยมกับแต่ละฝ่าย ให้ใส่ไฟออกอากาศสด เธอบอกให้ลุงจิมโบ้กล่าวหาว่าสแตน หลานตัวเอง เป็นเด็กติดยาและบูชาซาตาน แล้วเธอก็ไปเตี๊ยมกับสแตนให้บอกว่าลุงจิมโบ้ล่วงละเมิดผม ซึ่งเป็นเรื่องโกหกทั้งเพ พอรายการเริ่ม ทุกอย่างก็เละเทะครับ ทุกคนตะโกนด่าทอ กล่าวหากันมั่วซั่ว ชุลมุนวุ่นวาย จนกระทั่งพระเยซูทนไม่ไหวครับ ท่านระเบิดอารมณ์ ตะโกนลั่นสตูดิโอว่าเงียบกันสักทีเถอะ ในเรื่องจริง ๆ ท่านพูดคำที่แรงกว่านี้มากนะครับ แต่เราจะเลี่ยงคำนั้นไปนะครับ เมื่อทุกคนเงียบกริบ พระเยซูก็เริ่มซักถามความจริงทั้งหมด จนได้รู้ว่าต้นตอของความวุ่นวายทั้งหมดนี้ มาจากโปรดิวเซอร์ของท่านเองที่พยายามสร้างเรื่องฉาวเพื่อเรตติ้ง พระเยซูจึงช่วยไกล่เกลี่ยให้ทุกฝ่ายเข้าใจกัน ลุงจิมโบ้ก็ยอมรับว่าเขาโม้เรื่องสงครามเวียดนามจริง คือเติมแต่งเรื่องราวให้มันสนุกเกินจริง แต่เขาไม่ได้ตั้งใจจะทำให้พวกเด็ก ๆ เดือดร้อน ส่วนเด็กๆ ก็ขอโทษที่กุเรื่องกบขึ้นมา พระเยซูบอกว่าไม่ต้องห่วง เน็ตจะต้องฟื้นขึ้นมาแน่ๆ ซึ่งเขาก็ฟื้นขึ้นมาจริง ๆ ด้วย ทุกคนก็เลยสงสัยว่าแล้วโปรดิวเซอร์ตัวดีที่สร้างเรื่องทั้งหมดหายไปไหน พระเยซูตอบเรียบง่ายแค่ว่า อ๋อ ผมส่งเธอไปที่ไกลๆแล้วล่ะ ซึ่งภาพก็ตัดไปที่บทลงโทษที่พระเยซูมอบให้ครับ ท่านไล่เธอออกแล้วส่งเธอดิ่งตรงไปที่นรกทันที
What is this? What's happening?
และในฉากสุดท้ายที่นรกนั่นเอง โปรดิวเซอร์สาวก็ได้พบกับซาตานและซัดดัมฮุเซน ซึ่งกำลังคบหาดูใจกันอย่างลับๆอยู่ นี่นี้เองจึงเป็นการปูทางที่นำไปสู่เรื่องราวความสัมพันธ์ของซาตานกับซัดดัม ซึ่งจะเป็นประเด็นสำคัญในตอนหน้าที่เป็น the movie แรกของการ์ตูนเรื่องนี้ที่มีชื่อว่า South Park Bigger Longer and Uncut ไว้เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังในตอนหน้า ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดให้ช่องของเรา ส่วนใครยังไม่ได้ติดตาม กดเลยจะได้ไม่พลาดตอนใหม่ๆของพวกแก๊งเด็กแสบแห่งเมือง South Park แล้วเจอกันตอนหน้า See you ครับผม